9 มัจจุมารตอนสะสางสิ้นความแค้น บุรุษกลางคนพอเหลือบเห็นรูปลักษณะอูห่วมชัดตาต้องงงงานวูบกับดึงขึ้น เด็กน้อยนี่คลับคล้ายบุคคลที่ปางจู้ประมุขพรรคเอ่ยอ้างพาดพิงถึงนักขณะครุ่นคิดตวาดว่าที่แท้เป็นผู้เยาว์สามคนอูห่วมย่อมไม่เห็นผู้คนเหล่านี้อยู่ในสายตากล่าวเสียงเย็นชา ท่านเป็นใครหรือ ตัวเอี้ยยกย่องตัวเองเป็นนายใหญ่ ชิ่งเยียกมกเป็นผู้ดูแลรักษาตึกนี้ ตัวตึกนี้ความจริงอยู่ภายใต้การดูแลของเทียฮงเลียกแต่เทียฮงเลียกเสียชีวิตบนเกาะบูเฮาเทียนปรมาจารย์คมแดงจึงมอบหมายให้ฉิงเยียกมก รักษาการแทน อูห่วมกล่าวว่า นายเหนือพวกท่านอยู่ที่นี้หรือไม่ ชิงเยียกมกตอบว่า หากต้องการพบพานนายเหนือเราต้องผ่านด่านตัวเอี้ยก่อน เดี๋ยวหน้าไปบงการว่า พวกเจ้าคราคุมเอียเท้าทั้งสองเราจะจัดการเด็กน้อยนี่เอง ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ไม่ทราบว่าแห่พิงและตั้งจุ๋ยเล้งเคยเข้าสู่ตัวตึกนี้ เห็นพวกนางสกรานปานเทพธิดาล้วนกระตือรือร้นใคร่ลงมือแต่แรก พอฟังแยกย้ายสะอึกเข้าหาแห่พิงและตั้งจุ๋ยเล้งโดยพร้อมเพรียง อูห่วมชมดูจนขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ทันมีความคิดใดวูบขึ้น ชิงเยียกมกก็สะอึกถึงเบื้องหน้าแล้ว เห็นชิงเยียกมกกางนิ้วทั้ง10หนึ่งตะปบใส่คอหอยหนึ่งตะกุยมายังท้องน้อยกลางเล็บแหลมคมรุนแรงคล้ายกรงเล็บเหยี่ยวก็ปาน คนผู้นี้แตกฉานวิชาเอียงเยี่ยวโกงลมปราณโกงเล็บเหยี่ยว ไม่ว่าระดับความเร็วกระแสพลังเล็บล้วนไม่อาจเลินเล่อดูแคลน มิคาดพลังเล็บเพิ่งตะกุยออกรู้สึกละลานตาวูบเงาร่างอูห่วมสาบสูญจากคลองศักดิ์สุ ชิงเยียกมกงงานวูบบุนตัวกวาดตามองเพิ่งพบว่าอูห่วมยืนหยัดอยู่ทางซ้ายมือฝ่ายตรงข้ามใช้ท่าร่างใดหลบหลีกจากกรงเล็บเหี่ยวของมันไม่อาจเห็นชัดตาได้ อูห่วมกล่าวเสียงทุบตัก ท่านไม่ใช่คู่มือข้าพเจ้าหากทราบสถานการณ์ยังคงนำข้าพเจ้าไปพบพานปรมาจารย์คมแดงข้าพเจ้าเพียงคิดสอหามัน มิทันขาดขำชิงเยียงมกพุ่งโถมตรงมาตะกุยกรงเล็บเหี่ยวใส่ทรวงอกของอูห่วมอย่างหักโหม อูห่วมยกมือขึ้นมิทราบใช้กระบวนท่าใดกลับตะปบคว้าข้อมือชิงเยียกมกข้างนั้นไว้กรงเล็บชิงเยียกมกขณะห่างจากทรวงอกอูห่วมไม่กี่นิ้วเรี่ยวแรงทั่วทั้งร่างอันปานสนาการแขนทั้งข้างชาด้านไร้ความรู้สึก ชิงเยียกมกหน้าแปรเปลี่ยนไปพันแววเสียงแผดร้องโหยหวนจากด้านข้างดังกระทบโสต2 ใน 4ชายฉกรรจ์พอถาโถมเข้าหาแห่พิงพากันแยกย้ายตะปบใส่ข้อมือนางหมายกล้ากลุ่มทั้งเป็น แห่พิงเมื่อร่ำเรียนบันทึกสุริยันจนแตกฉานย่อมไม่อาจเปรียบกับการก่อนพอเห็นเช่นนั้นปาดมือผุดผ่องคราหนึ่ง พริบตานั้นนิ้วเรียวงามทั้งห้างอแล้วดีดออกดูเผินๆคล้ายกล้วยไม้บานขยายออกท่วงท่าอ่อนช้อยสวยงาม นี่เป็นวิชาล้างห่วยฮุกชิวมือบุผาป่าจุด ในความชดช้อยงดงามแฝงอานุภาพไพศาลสุดเปรียบปราณ ชายฉกรรจ์ทั้งสองเพิ่งรู้สึกละลานตาวูบ จุดชีวิตบนล่างล้วนถูกปาดใส่แผดร้องพังล้มหงายไปด้านหลัง ชายฉกรรจ์อีกสองคนความจริงสะอึกถึงด้านซ้ายขวาของตั้งจุยเล้งพอฟังเสียงแผดร้อง อดเหลียวหน้ามองไม่ได้ ตั้งจุยเล้งพันตวาดเสียงเจ้ยแจ้วชักกระบี่จากกลางหลังประกายเย็นเยียบพุ่งว่ากระบี่หยกเขียวถูกตะปบออก กวาดฟาดฟันใส่ กระบี่เล่มนี้เป็นหนึ่งในสองอาวุธวิเศษของบู้เฮาเถียนคมกล้าสุดเปรียบปราณ เพลงกระบี่คล้ายสายฟ้ากระดองฝนแลบแปลบปราบคราหนึ่ง เสียงแผดร้องดังขึ้นอีกคราทรวงอกชายฉกรรจ์ทั้งสองถูกกรีดเป็นบาดแผลยาวเหยียด ล้มลงทอดร่างเป็นซากศพ ตั้งจุยเล้งเพิ่งปิดชีวิตผู้คนไปคราแรกพอลงมือต้องชะงักวูบกวาดตามมายังอู่ห่วม และเห็นชิงเยียกมกตกอยู่ในเงื้อมืออู่ห่วมกำลังกวาดมองมายังทิศทางด้านนี้อย่างแตกตื่น ชิงเยียงมกคิดไม่ถึงว่าโดยนี้ทั้งสองกลับมีฝีมือสูงเยี่ยมป่านนี้ เพียงกรีดมือวาดเท้าก็ปิดชีวิตชายฉกรรจ์ทั้งสี่โดยง่ายดาย โดยนี้ทั้งสองยังมีฝีมือสูงล้ำป่านนี้ระดับฝีมือของอู่ห่วมย่อมเป็นที่คาดคำนวณได้ อู่ห่วมเพ่งตามองสีหน้าอันแตกตื่นตระหนกของชิงเยียกบกกล่าวเสียงเย็นชา ท่านยินยอมนำทางแล้วหรือไม่ ชิงเยียกมกฉกฉวยโอกาสที่อู่ห่วมกล่าววาจากดกระแทกฝ่ามือข้างหนึ่งใส่จุดคีไฮของอู่ห่วมอย่างกระทันหัน จุดคีไฮเป็นศูนย์รวมพลังฝีมือหากถูกทำร้ายอย่างหนักหน่วงจะเสียชีวิตแม้เพียงถูกจี้สกัดก็ต้องสูญเสียพลังฝีมือ จิตเจตนาของชิงเยียกมกกลับโหดเหี้ยมอำมหิตนักคิดทำลายพลังภายในอู่ห่วมดิ้นหลุดจากการกล้ากลุ่ม มีค่าพลังการฝึกปรืออู่ห่วมบรรลุถึงขั้นลมปราณก่อกำเนิดตามสำนึก พอเผชิญพลังกดดันจากภายนอกกำลังภายในพลันมาเกิดปฏิกิริยากระแทกสะท้อนขึ้น เสียงโครมดังหนักๆฝ่ามือชิงเยียกมกเพิ่งแตะสัมผัสถูกเสื้อผ้าอู่ห่วม ก็ถูกพลังกล้าแข็งขุมหนึ่งกระแทกสะท้อนใส่ อวัยวะภายในได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ชิงเยียงมกแผ่ร้องอย่างเจ็บปวดอ้าปากกรากโลหิตออกมาสองกองโต ในโลหิตเจือปนเศษอวัยวะภายในอู่ห่วมกล่าวเสียงทุ้มนำนี่เป็นการแสหาของท่านเองท่านตั้งใจปลิดชีวิตข้าพเจ้าจึงเผชิญปฏิกิริยากระแทกสะท้อนรุนแรงตามนั้น พลางคลายมือจากการกล้ากลุ่มข้อมือฝ่ายตรงข้าม นี้มือพอผ่อนคลายชิงยมกก็ล้มฟุบลงกับพื้นแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว อู่ห่วมก้มศีรษะมองมันแวบหนึ่งพลันได้ยินแห่เพียงอุทานว่า มีคนรุดมาแล้วอู่ห่วมเงยหน้าขึ้นเห็นเงาร่างมากมายหลายสิบสาย พุ่งปราดตรงมายังทิศทางด้านนี้อู่ห่วมสายตาคมกล้า มองปราดเดียวก็จดจำออกว่าผู้มาเป็นใครโคร่งว่า ปรมาจารย์โคมแดงแห่เพียงก็เห็นบุคคลนำหน้าทั้งสองชะตากล่าวว่า ขวานปีศาจแซ่พิศนาก็อยู่ร่วมด้วย ผู้นำหน้าสวมใส่ชุดยาวสีดำเครายาวพลิ้วสวัยไปตามลมเป็นปรมาจารย์โคมแดงหลียงเอกจริงๆข้างกายมันตามติดด้วยบุรุษกลางคนชุดทองซึ่งคือขวานปีศาจแซ่พิสดารชิงพงป่วย ที่ด้านหลังเป็นชายฉกรรจ์บ้างสูงบ้างเตี้ยบ้างอ้วนบ้างผอมล้วนเป็นบริวารสังกัดตัวตึกนี้ ปรมาจารย์คมแดงได้ยินเสียงแผดร้องทางด้านนี้จึงระดมพวกบริวาร ชักชวนขวานปีศาจแซ่พิสดารที่พักพิงอยู่ที่นี้รุดมาชมดู มันพอเร่งรุดถึงเหลือบเห็นอู่ฮั่วและตั้งจุ๋ยเล้งแต่ไกลสีหน้าอดแปรเปลี่ยนไม่ได้โพล่งว่า อู่ฮั่วเป็นเจ้ามันเคยอยู่ร่วมกับอู่ฮั่วและตั้งจุ๋ยเล้งบนเกาะปูเฮาเทียนระยะเวลาหนึ่ง มองปราดเดียวก็จดจำออก แห่พิงกลับสืบเท้าเข้าหาขวานปีศาจแซ่พิสดารกล่าวว่า ชิงพงป่วยท่านยังจดจำข้าเจ้าได้หรือไม่ ขวานปีศาจแซ่พิสดารเพ่งตามองถึงกับร่ำร้องว่า แห่พิงเป็นเจ้า เพียงแต่แห่พิงเบื้องหน้าไม่ว่าบุคลิกท่วงท่าและประกายตา ล้วนผิดแผกจากการก่อนแปรเปลี่ยนเป็นสูงสง่าเปลี่ยนราศี ไม่กล้าแตะต้องกล้ามกลาย ที่ไม่ผิดแผกแตกต่างคือไฝเล็กๆเหนือริมฝีปากเม็ดนั้นยังคงประดับบนใบหน้านางไม่เปลี่ยนแปลง แห่พิงกล่าวอย่างอาฆาตมาตร้าย ชิงพงป่วยความแค้นของการสังหารบิดามารดาวันนี้ข้าเจ้าจะทวงถามจากท่าน ขวานปีศาจแซ่พิสดารฉุดกล้าแห่พิงมาเพราะต้องการใช้เป็นเครื่องมือปลดเปลื้องความใคร่แต่แห่พิงล้วนใช้ความตายเป็นเครื่องข่มขู่ ไม่ยอมสยบต่อฝ่ายตรงข้ามมันพันตวาดว่า เหียเท้าเราจะฆ่ากลุ่มเจ้ากลับไปให้เจ้ารับทราบชดชาติของแซ่เราสักรา แห่พิงตาสาดประกายเกลี้ยกล่อมสวนคำว่า ปีศาจราคาวันเวลาที่ผ่านมาท่านไม่ทราบทำลายเดรุณีดีงามมากมายเท่าใดวันนี้ต้องจ่ายค่าทดแทนแล้ว ขวานปีศาจแซ่พิสดารคำรามอย่างขุ่นเคือง ขยับกายหมายถาโถมเข้าหานาง จ้าก่อนปรมาจารย์คมแดงพันส่งเสียงทัดทานกล่าวเสียงทุ้มหนัก เราหูมีวาจากล่าวกับอูห่วมก่อนขวานปีศาจแซ่พิสดารชะงักท่วงท่า พอฟังก็ล่าถอยกลับไปปรมาจารย์คมแดงก็เม่นมองจ้องหน้าอู่ห่วมกล่าวว่า อู่ห่วมเจ้าไฉนสืบสาวถึงที่นี้ได้หรืออู่ห่วมกล่าวเสียงเย็นชา เป็นดาบมารจอมพลังบอกต่อข้าพเจ้าปรมาจารย์คมแดงตาสาดประกายเกี้ยวกราดว่า เราหูต้องทวงถามหนี้บัญชีกับงุ้ยเล่าสีอันดับสีแซงงุ้ย มิต้องลำบากไปแล้วอูห่วมเจ้า อูห่วมสอดคำขึ้น นอกจากดาบมารจอมพลังอสูรเงาหินนักสารขุยทองและพวกล้วนชดใช้หนี้กรรมอย่างสาสมสองท่านยังคงติดตามพวกมันไปเถอะ ต่อให้ปรมาจารย์คมแดงเป็นจอมมารเลือกชื่อปานใด พอฟังอดสะท้านใจไม่ได้ขวานปีศาจแซ่พิดานถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไป ปรมาจารย์คมแดงเห็นกับตาว่าศพตายซากพิษสออมหิตแคว้นมกปักล้วนพ่ายแพ้ในเงื้อมืออู่ห่วมเพียงคิดไม่ถึงว่าแม้แต่อสูรเงาโลหิตผู้วิเศษไม้ผูกก็ถูกกำจัดด้วย ปรมาจารย์คมแดงกล่าวเสียงทุ้มหนัก พวกมันล้วนตกตายในเงื้อมือเจ้าหรือ อู่ห่วมตอบตามความสัตย์ นอกจากนักสากุยทองถูกดาบมารจอมพลังฆ่าทิ้งที่หลงเหลือล้วนถูกข้าพเจ้ากำจัดไป อู่ห่วมเจ้าฉะไหนตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกเราหรือ อู่ห่วมกล่าวเสียงทุ้มหนัก ก้าวมัจจุมารก่อกรรมทำเข็นสร้างภัยพิบัติแก่ส่วนรวมข้าพเจ้าตั้งปณิธานกำจัดพวกท่านแต่แรก โดยเฉพาะไม่ปล่อยปละละเว้นท่านเด็ดขาด เนื่องเพราะเราหูจัดอยู่อันดับหนึ่งในเก้ามัจจุมารหรือ เนื่องเพราะเรามีความแค้นลึกล้ำไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกัน ปรมาจารย์คมแดงหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ความแค้นใดอู่ห่วมสืบเท้าไปก้าวใหญ่ต่อเสียงเกี้ยวกราด ท่านเคยประทุษร้ายบุคคลนามอูกังกระมัง อูกังหรือปรมาจารย์คมแดงทวนคำคราหนึ่งพันจุกใจคิดถามพระองค์ว่า เจ้ากับอูกังอูห่วมตวาดสอกขึ้น นั่นเป็นบิดาผู้ล่วงลับ พางถลึงจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างขุ่นแค้นอาฆาตเอ่ยสืบต่อ บิดาผู้ล่วงลับไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุญคุณความแค้นในวงนักเลงท่านไฉนทำร้ายท่านผู้เฒ่าหรือ ปรมาจารย์คมแดงกล่าวเสียงทุ้มหนัก เราหูความจริงเพียงต้องการให้มันมอบลายแทงของเทพอย่างรู้ดินฟ้าออกมามิคาดมันยืนกรานไม่ปฏิบัติตามแค่เสียงหนึ่งหนาและกล่าว เพราะเหตุนี้เพลงกระบี่เทพอย่างรู้ดินฟ้าจึงดับสูญไปพร้อมกับอูกัง อูห่วมพันตะเบงเสียงหัวเราะอย่างเกรี้ยวกราดกล่าวว่า บอกกับท่านข้าพเจ้าเรียนรู้เพลงกระบี่เทพอย่างรู้ดินฟ้าแต่แรกแล้ว ปรมาจารย์คมแดงสถานขึ้นอย่างไม่คาดหมายโพร่งว่าเจ้าเรียนรู้มาจากที่ใด หลังเขาวิญญาณสลาย วาจานี้เหนือความคาดหมายปรมาจารย์คมแดงยังใหญ่หลวง มันเป็นผู้กล้ากลุ่มอูห่วมสู่หลังเขาวิญญาณสลายคิดใช้ต้นไม้กีโขดปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามมิคาดกลับส่งเสริมอูห่วมพบผ่านเพลงกระบี่เทพอย่างรู้ดินฟ้า ปรมาจารย์คมแดงทั้งขุ่นแค้นทั้งสำนึกเสียใจประดังไปความแค้นตวาว่า อูห่วมแม้แต่แท็กหรือปัญญาบารมียังจบชีวิตในเงื้อมือก้าวมัจจุมารเจ้านับเป็นตัวอะไรกับกล้า อูห่วมสาคำขึ้น ลียงซิ่งเจงหลวงจีวิเศษเป็นบุคคลชนชั้นใดไหนเลยตกตายในเงื้อมือพวกท่านได้ ปรมาจารย์คมแดงและขวานปีศาจแซ่พิสดารล้วนร้องโพลกเรานัดแนะกันไว้ อะไรเทคหรือปัญญาบารมียังไม่ตายหรือ อูห่วมย่อมไม่บ่งบอกว่า หลวงจีวิเศษปัญญาบารมีตอนนี้สูญเสียพลังฝีมือแล้วกล่าวว่า ซีกเจงยังมีชีวิตเป็นปกติสุข ความปีศาจแซ่พิสดารคู่กำรามว่า เราไม่เชื่อหากแม้มันยังมีชีวิต1 ปีมานี้ไฉนสาบสูญไร้ข่าวคราวแห่เพียงสอบคำขึ้น เนื่องเพราะซีกเจงให้พระเจ้าสาสางบุญคุณความแค้นแทนท่านผู้เฒ่า เอียเท้าไม่มีฝีมือติดตัวชัดๆกลับคิดสะสางบุญคุณความแค้นแทนมันเด้อ แห่เพียงไม่ทันกล่าววาจาพระอาจารย์คมแดงพังกล่าวเสียงทุ้มหนัก ชิงเฮียสังเกตประกายตาของนางไม่ออกหรือ ขวานปีศาจแซ่พิศดารอึ้งไปวูบมันย่อมดูออกว่าแห่เพียงเบื้องหน้าไม่ใช่ดูดีอ่อนแอที่ถูกคุมขัง ในหมู่บ้านเมฆเหลว เมื่อการก่อนเพียงแต่ขบคิดไม่เข้าใจว่าเพียงช่วงเวลา1 ปีนางร่ำเรียนวิชาฝีมือเลิศล้ำได้อย่างไร อูห่วมเผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นเพลิงอาฆาตลุกคือโหมแต่แรก ยามนั้นไม่อาจสะกดกั้นใจสืบต่อก็ตวาดว่า ลียงวาจากล่าวชัดแจ้งถ้าตราเตรียมรับความตายได้แล้ว จบคำสื่อปราดเข้าหาฝ่ายตรงข้ามดุจสายฟ้า การก่อนปรมาจารย์คมแดงไม่มีความมั่นใจว่าสามารถเอาชัยอูห่วม ดังนั้นล่าถอยแต่กลางคัน บัดนี้พบว่าอูห่วมผู้พาความอาฆาตแค้นรุดป่ายิ่งไม่ต้านปะทะโดยพละการมันพันโบกเบือบกการว่า บอยวานเราครากุมมันให้กับเราหู ชายฉกรรจ์ในบริเวณโห่ร้องก้องอื้ออึงปรากฏผู้คน10 กว่าคน คือโหมโถมเข้าหาอูห่วมในบัดดล อูห่วมตวาดว่า ข้าเจ้าเพียงคิดทวงถามหนี้บัญชีกับปรมาจารย์คมแดงขอเพียงพวกท่านถอนตัวไปรับรองไม่กระทบกระทั่งทำร้ายพวกท่านแม้สักขุมขนหนึ่ง มิทันขาดขำประกายดาบกระบี่แปรปราบดุจสายฟ้าขนองฝนพลังหมัดฝ่ามือผนึกเป็นมรสุมคุ้มคลั่ง กลุ่มจู่โจมใส่อูหัวไปจุดเดียว อูหัวมาเกิดเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมตกลงใจสำแดงฝีมือข่มขู่ขวัญเราชายฉกรรจ์ปริบตาที่หาอาวุธใกล้จู่โจมถึงตัว พรานหมุนคว้างและเลี้ยวร่างต่างควับใหญ่ พริบตานั้นกึ่งกลางวงคล้ายปรากฏพายุร้ายก่อวอด หวนทะลักทายออกรอบข้างประดึงระลอกคลื่นทลายฟากฝั่ง นี่คือหลักวิชาเล้งสวงโกงลมปราณมังกรหวน ในคัมภีร์บูเฮาเถียนความเข้มแข็งของอานุภาพสามารถกดกระแทกก้อนศิลาเป็นผุยผง ดาบกระบี่รอบข้างพอปะทะกับพลังวังวน ล้วนหักสะบั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพลังหมัดฝ่ามือทั้งหมดพี่เพียงไม่อาจทะลวงผ่านพลังวังวนเข้าไป ยังเผชิญพลังกระแทกสะท้อนอย่างหนักหน่วง เสียงแผ่ร้องโอดโอยพันดังชายฉกรรจ์แถวหน้าสุด8 คนถูกกดกระแทกเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนทิ้งซากเกิดกลาดบนพื้นดิน ที่หลงเหลือถูกกระแทกปลิวกระจายกระจายเลือดลมพุ่งพล่านแทบกลางออก แตกตื่นจูขวัญหนีดีฟอ ปรมาจารย์คมแดงคิดไม่ถึงว่าอูห่วมลงมือเพียงกระบวนท่าเดียว ก็ปิดชีวิตบริเวณ7-8 คนถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้นตัวว่า ทั้งหมดบุกในเสียงตวาดลอยตัวโถมทะยานเข้าหาอู่ห่วม ก่อนรั้งสารฝ่ามือขวาฟาดฟันออก มันเป็นจอมมารร้ายแห่งยุคกำลังภายในพอแผ่พุ่ง ผ่านสันมือถึงกับคมกล้าดุดใบมีดแหวกฝาอากาศดังกลืนกรันใส่ทรวงอกอูห่วมอย่างว่องไว อูห่วมพลิกมือขวาวูบกระบี่อ่อนสายคาดเขียวก็ถูกตะปบออกตวัดขึ้นด้วยท่าใต้หม้อโกยิง ควันโดดเดี่ยวกลางทะเลทราย แทงสวนใส่ริมฝ่ามือข้างนั้น ปรมาจารย์คมแดงสะท้านใจเล็กน้อยถีบเท้าโผพุ่งกายขึ้นปลายรองเท้าแตะตัวกระบี่อ้วมเบาๆหยิบยืมสภาวะศาสตร์ผู้เป็นด้านหลัง ยามนั้นชายฉกรรจ์ที่หลงเหลือปลุกปลอบกำลังขวัญถาโถมเข้าหาอู่ห่วมอีกครา ที่ด้านข้างบังเกิดเสียงตวาดเจ้ยแจ้วตั้งจุยเล้งชักกระบี่หยกเขียวพิ้วปราก็หาเราชายฉกรรจ์ ตั้งจุยเล้งต้องการให้อู่ห่วมสาสางบุคุณความแค้นกับปรมาจารย์คมแดงเพียงลำพังดังนั้นสะบัดกระบี่ผู้พันเหล่าชายฉกรรจ์ไว้ ขวานปีศาจแซ่พิดานเห็นอู่ห่วมตีโต้กระบวนท่าเดียวก็คุกคามปรมาจารย์คมแดงล่าถอย บริวารในตัวตึกคิดโถมเข้าช่วยเหลือกลับถูกตั้งจุยเล้งโพยพันไว้ ถึงกับชมดูจนขวัญสั่นสะท้านผ่านแววเสียงตวาดกระทบโสดว่า ปีศาจราคาท่านมอบชีวิตมา ขวานปีศาจแซ่พิสดารกว่าตามองเห็นแห่เพียงเสือปราดที่เบื้องหน้าแล้วพันจุกคิดขึ้น เรายายไม่กล้าคูเบียเท้านางนี้ไว้คุกคามอูห่วมยอมสยบหรือ พอได้คิดชักขวานสั้นจากกลางหลังจามใส่แห่พิงดุดสายฟ้า แห่พิงบิดเอวอ่อนแอนทะหลบมันด้านข้างผ่านแววเสียงดังขวับเงาแส้ม้วนจู่โจมไปยังวางเอวนาง ที่แท้ขวานปีศาจแส้พิสดารใช้เพลงขวานประสานกับท่าแส้ โหมจู่โจมเข้ามาแห่พิงสลับเท้าถอยปราดงอนิ้วทั้งห้าดีดพุ่งออก ใช้ด้วยวิชามือบุผาปาดจุดขวานปีศาจแส้พิสดารหน้าแปรเปลี่ยนไปมันล่วงรู้ความร้ายกาจของวิชานี้เป็นอย่างดี ไม่คำนึงถึงการจู่โจมกวัดแกว่งขวานสั้นคุ้มครองจุดสำคัญบริเวณทรวงอกไว้อย่างแน่นหนา แห่พิงย่อกายด้วยท่าเท้าในบันทึกสุริยันสื่อเข้าประชิดใกล้ เมื่อเป็นเช่นนี้ขวานปีศาจแส้พิสดารไม่อาจใช้แส้ยาวออก ได้แต่ใช้ขวานสั้นเข้าหักหานกับนาง ขณะเดียวกันอูห่วมดีกายไล่ล่าตามไปกระบี่อ่อนกรีดเป็นประกายเส้นสายยาวเหยียดครอบคลุมใส่ฝ่ายตรงข้ามปรมาจารย์คมแดงรีบทิ้งตัวลงพันตวัดมือตีโต้ จู่โจมจากตำแหน่งแง่มุมที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อน นี่เป็นหลักวิชาโยคะทึ่งร่ำเรียนจากผู้วิเศษอาล้อกวนท่ายิ่งโหดเหี้ยมอำมหิตยากต้านทานรับได้ พรานเห็นอูฮวบตีลกาห้อยหัวกลับปลายกระบี่แผ่รังสีเป็นเส้นสายยาวเหยียดฟันฉิงเฉียงลงดุดประกายสายฟ้า รังสีกระบี่พอกรีดผ่านแขนซ้ายปรมาจารย์คมแดงถูกฟันขาดเสมอข้อโลหิตฉีดพุ่งดุดน้ำพุ ปรมาจารย์คมแดงเซถอยไปสามก้าวโพร่งว่า นี่เป็นเพลงกระบี่ได้ อูห่วมกล่าวเสียงเย็นชา บอกกับท่านข้าเจ้าได้หล่อหลอมเพลงกระบี่ของบูเฮาเทียนรวมกับเพลงกระบี่เทพหยางรู้ดินฟ้า หยุดเล็กน้อยจึงตอบว่า ท่านเมื่อทราบแล้วยังคงมอบชีวิตมา จบขำถีบเท้าทะยานเข้าหาอีกครา ปรมาจารย์คมแดงไม่คำนึงถึงการสกัดจุดห้ามโลหิตสวัสดฝ่ามือหมายสะกดท่าจู่โจมของอู่ห่วม สภาวะฝ่ามือเพิ่งกราดฟาดออกด้านข้างพลันบังเกิดเสียงแผดร้องโหยหวนดังขึ้น มันฟังออกว่านี่เป็นเสียงแผดร้องของขวานปีศาจแซ่พิสดาร อดสะท้อนใจไม่ได้เหลียวหน้ามองไป ขวานปีศาจแซ่พิสดารเนื่องเพราะเลินเล่อชั่ววูบปล่อยให้แห่เพียงสื่อเข้าประชิดใกล้ไม่อาจไพร่รำแส้ยาว เป็นเหตุให้พลังฝีมือถอนลง พร้อมกันนั้นหลักวิชาที่แห่เพียงใช้ออกล้วนเป็นไม้ตายในบันทึกสุริยัน ต่อให้ขวานปีศาจแซ่พิสดารรอบรู้กว้างขวางปานใด ก็ไม่เคยพบเห็นมาถึงกับมือไม้ปั่นป่วนเป็นพลวัน แห่เพียงคำนวณโอกาสเป็นบ้านเหมาะทะลวงผ่านม่านขวานเข้าไป ประทับมือผุดผองใส่ทรวงอกฝ่ายตรงข้าม นี่เป็นวิชาฝ่ามือปัญญาบารมี ของลุงจีนวิเศษปัญญาบารมี สามารถนับเป็นฝ่ามือที่หนึ่งแห่งแผ่นดินอย่างแท้จริง ขวานปีศาจแซ่พิสดารจู่โจมด้วยขวานสั้นออกไป ไม่ทันร่างกลับคืนถูกมือผุดผาดประทับใส่อย่างถนัดถนี มันแผดร้องได้คำเดียวชีพจรหัวใจก็ขาดสะบั้นล้มหงายไปด้านหลัง ขวานปีศาจแซ่พิสดารพอย่างเข้าวัยกลางคน เริ่มแสวงหาความสุข โดยย่ำยีทำลายดริดีดีงามคิดไม่ถึงกลับตกตายในเงื้อมมือสตรี ปรมาจารย์คมแดงเห็นขวานปีศาจแซ่พิสดารล้มตายลง ยิ่งแต่ตื่นลนลานบังเกิดความคิดหลบหนีขึ้นพลางกระแทกฝ่ามือขวาออกอย่างหักโหม เสียงระเบิดดังหนักๆพลังฝ่ามือและกระบี่ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน ปรมาจารย์คมแดงหยิบยืนพลังปะทะพุ่งถอยจากวงอย่างเร่งร้อน เพิ่งถอยห่างมาได้ยินอูห่วมตัวก้องกระแสเสียงคล้ายอสนิบาตฟาดถลาย สถานหัวใจบันสั่นละลิก ชะงักท่วงท่าอย่างลืมตัว ปราณเห็นอูห่วมหน้าเกร่เขิมสำรวมกุมกระบี่อ่อนสายข้าเขียวด้วยสองมือ ท่วงท่าหนักมือกินแรงยิ่ง คล้ายกับกระบี่อ่อนเบาบางแปรเปลี่ยนเป็นกระบองมือมาอันหนักอึ้ง ปรมาจารย์โคบแดกทราบว่าอูห่วมจู่โจมกระบี่มาอย่างสุดกำลัง ต่อให้มันพุ่งถอยรวดเร็วปานใดก็ไม่อาจรอดพ้นจากอานุภาพกระบี่นี้ ยามคับขันจนตรอกมาเกิดความคิดแลกชีวิตเร่งเร้ากำลังภายในที่หลงเหลือขึ้นชุดดำที่สวมใส่พันเบ่งพอง ฝ่ามือขวาควงแล้วกระแทกกระทันออก ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายห่างกันวาเศษลมปราดกระบี่และพลังฝ่ามือพอปะทะกันบังเกิดเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหว สะกดการต่อสู้ในบริเวณยุติลง และเห็นปรมาจารย์คมแดงปลิวกระเด็นไปดุจถูกพลังไร้สภาพเวียงใส พอและลิ้วลงบนพื้นทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้าพลันปรากฏโลหิตฉีดพุ่งออกมา อู่ห่วมสองเท้าจมลึกในพื้นดิน สายรัดผมเผ้าขาดผึงจากกันปล่อยให้ผมเผ้ายาวสยายลงปลายพลางกระพือชายเสื้อพลิ้วปลิวไสวดังพึบพำ กระบี่ของตนครานี้ทุ่มเทพลังการฝึกปรือทั้งมวลใช้ออกไป นางนั้นกดกระแทกอวัยวะภายใน ปรมาจารย์คมแดงแหลกลาน โลหิตฉีดพุ่งจากทวารทั้งเจ็ด มิว่าแห่พิงตั้งจุยเล้งรวมทั้งชายฉกรรจ์ที่หลงเหลือ ล้วนจมดูโจรขวัญสั่นสะท้านยืนตะลึงหลานกับที่ ปรมาจารย์คมแดงพอล่วงหล่นลง ก็แน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว เห็นนอกจากทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้าแล้วรูขุมขนตามร่างกาย ยังปรากฏโลหิตไหลซึม สภาพการตายของมันอเนจอนาถสุดทนดูจริงๆ ในความเงียบสงัดงันอู่ห่วมค่อยๆถอนเท้าทั้งสองขึ้นจากพื้น กวาดตาผ่านหน้าชายฉกรรจ์ได้บริเวณตลบหนึ่ง ประกายสายตาพอกวาดผ่าน เหล่าชายฉกรรจ์ค่อยสะท้านจากผวังค์ตะลึงลาน หน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดบ้างถึงกับเข่าอ่อนระถวยแทบคุกลงกับพื้น อู่ห่วมจับจ้องมองสีหน้าอันแตกตื่นตระหนกของพวกมัน รอบทอดถอนใจกล่าวเสียงทุ้มหนัก พวกท่านไปเถอะ เหล่าชายฉกรรจ์คล้ายได้รับคำนิรโทษ แต่คือหลบหนีไปคนละทิศทาง ชั่วพริบตาหลบหนีจนหมดสิ้น อู่ห่วมหวนนึกถึงบุญคุณความแค้นสะสางสิ้นพลันบังเกิดความรู้สึกปลอดโปร่งคล้ายปลดเปลื้องภาระหนักอึ้งพ้นจากกาย อู่ห่วมแห่พิงพลันส่งเสียงร้องเรียกกล่าวว่า พวกเราไปจากที่นี้เถอะ อู่ห่วมคืนสู่สภาพความจริงกล่าวว่า ปรมาจารย์คมแดงเมื่อชดใช้หนี้กรรมพวกเราสมควรรุดไปแจ้งข่าวต่อเทพกระบี่สำอาง เตี๋ยยี่เจกอาที่สองและพวกแล้ว ตั้งจุยเล่งกล่าวอย่างนึกได้ ใช่แล้วพวกเราฝากไตยี่ไว้กับตียี่เจกวันเวลาที่ผ่านมาคงสร้างความร้อนรุ่มแก่นางยิ่ง แห่พี่กล่าวว่า อย่างนั้นพวกเรารุดไปโดยพร้อมเพรียงเถอะอู่ห่วมงงงานพูดทวนคำว่า พวกเราพิงเจหมายถึง ย่อมหมายถึงท่านข้าพเจ้าและเล้งม่วย ตั้งจุยเล้งฉุกคิดว่าเป็นเรื่องราวใดกล่าวเสียงแผ่วเบา พิงเจข้าพเจ้า แห่พิงตัดบทว่า ท่านย่อมต้องอยู่ร่วมกับพวกเรา อู่ห่วมรับฟังถึงตอนนี้ก็ทราบว่าเป็นเรื่องราวใด หัวนึกถึงตั้งจุยเล้งปรนนิบัติตนตลอดมา ไม่อาจสละตัดรอนนางจริงๆ แห่พิงร่วมฟันฝ่าอันตรายกับตน ย่อมยิ่งไม่มีหวันพรากจากกัน อรุโณทัยลอยเด่น สาสองต้องเงาร่างอู่ห่วมเคียงคู่กับแห่พิงและตั้งจุยเล้งสาวเท้าออกจากตัวตึก จบบริบูรณ์